อากราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาสู่ผู้สู่คน ทักทาย เอ่อ เอฟ ซี เอ่อทั้ง สี่หมื่น กว่าท่านและก็ผู้ที่ได้รับชมคลิป เอ่อของลุงกิ่งคนโก้ ทั่วทุกมุมโลกเนาะพี่น้อง พร้อมกันนี่ก็ตื่นเช้ามา รับอากาศอันบริสุทธิ์ของท้องไร่ท้องนาพี่น้อง เปิดหน้าเฟซขึ้นมาก็เห็นแต่ข่าวสารบ้านเมือง ก็บ่ได้นิ่งนอนใจก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ก็ติดตามสถานการณ์ทุกวี่ทุกวันแต่ว่าคนเฮาก็ต้องเอาเวลาออกจากหม่องหันนำพี่น้องมันสิกลายเป็นสภาวะความเครียด ได้มารับชม สีเขียวเข้าไปในสายตาดีกว่าสิเห็นตั้งแต่ สีควันฟืนควันไฟเฮาก็เบิ่งได้ให้กำลังใจได้ใส่ ดุลพินิจวิคิด วิเคราะห์พินิจพิจารณาแต่ว่าถ้าสิเสพเบิดมือเบิดเว้นเบิ่งเบิดมือเบิดเว้นนี่ลุงกิ่งผู้หนึ่ง โอ้ยเส้นประสาท ทั้งสองข้างจนตึงพี่น้องเลย ฮ้ยสิ่งใดที่บ่เคยพ้อก็ได้พ้อสิ่งใดที่บ่เคยพบก็ได้พบ ว่าผ่านช่วงโควิดมาได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้ว มาเจอสถานการณ์ไทยกัมพูชารอบนี้พาดตั้งแต่แห้งหนักพี่น้อง โอ้ยขอยละเมื่อย เอาเป็นกำลังใจให้ครับส่งกำลังใจให้ เอ่อทางลุงกิ่งคนโก้ก็อยู่ห่างไกลออกมาก็ร้อยกว่ากิโลพุ่นล่ะครับยังบ่ได้อยู่ติดประชิดปานใด ยังถือว่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัยแต่ว่าก็ขอส่งกำลังใจส่งกำลังกายกำลังทรัพย์เท่าที่เฮาสิเฮ็ดได้ซอยเหลือเกื้อกูลกันไปยามเอ่อมันลำบากยามบ้านเมืองบ่สงบเนาะ เอาบาดทีนี้เฮากะสิได้พามารับชมบรรยากาศตอนนี้เขากำลังเขียวพี่น้อง เขากำลังเขียวกำลังสี เอ่อพอดีใส่เบ็ดกบน้อย ลุงกิ้งตื่นเช้ามามาเฮ็ดคลิปเช้ามื้อนี้ก็ได้บรรยากาศสดๆนะครับโอ้ อยู่ทั้งกลางทงกลางท่าพี่น้อง อ่ะก็สิมี อ่าทางพี่น้องเฮาในการ อ่า มาทำมาหากินก็คือว่าใส่เบ็ดกบน้อยเนาะพี่น้อง ก็จักเพิ่นได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะครับก็อยู่ไกลกันเติบอันนี้ก็พาให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศสดๆพร้อมๆกันนะครับ อ่า ลุงกิ้งก็จะได้ซูมให้เห็นนำกันนะครับ อันนี้ก็คือวิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเฮาที่ได้มาหาอยู่หากินนะครับตื่นเช้ามา ฮอดยามใส่เบ็ดก็ใส่เบ็ดฮอดยามใส่เบ็ดปลาใส่เบ็ดกบ หาอยู่หากินตามวิถีทางชีวิตบ้านเฮาการเฮ็ดคลิปก็คือกัน การเฮ็ดคลิปบางคนว่าบ่คุ้มค่าเน็ตบางคนว่า เอ่อได้บ่คุ้มเสียแต่ว่าลุงกิ้งมองว่า ถ้าเฮารู้จักพลิกแพลง เอ่อสถานการณ์หรือพลิกแพลง รูปแบบการใช้ชีวิตเอามาลงเอามาเฮ็ดเป็นคลิปหรือไผมีความสามารถใดๆเอ่อได้น้อยได้หลายแต่ละเดือนนี่ก็คิดว่ามีความคุ้มค่าในการเฮ็ดคลิปนะครับ ได้ส่ำเงินผู้เฒ่าก็ยังดีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปเดือดร้อนลูกเต้าเราก็เพราะว่าเขาก็ลำบากเพราะเขาแฮงตั้งแต่สภาวะเอ่อเศรษฐกิจคู่มื้อนี่นะครับจักแม่นหยังสิแม่นหยัง เฮาเฮ็ดหยังได้น้อยหรือหลายลุงกิ้งว่าก็สมควรเฮ็ดเอาบ่ต้องไปงอมืองอเท้าบ่ต้องไปอายบ่ต้องไปหมิ่นเงินน้อยบ่ต้องไปคอยวาสนาพี่น้อง ข้าวปีนี้ก็ถือว่า เอ่อเฮ็ดถูกช่วงพอดิบพอดีพี่น้องหลังจากเอ่อปักดำเรียบร้อยแล้วก็ หญ้าบ่ทันได้ขึ้นข้าวงามก่อนก็จักว่าสิได้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำอยู่ละตี้ข่อยว่า ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องนำบรรยากาศ สีเขียวกลิ่นหอม เอ่อใบข้าวมาฝากพี่ฝากน้องจังเข้าไปสู่ห้วงของการให้กำลังใจกันต่อขอบพระคุณทุกการรับชมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มีมอบให้ลุงกิ่งด้วยดีเสมอมานะครับ ขอให้พี่น้องทุกๆท่านมีแต่ความสุขสวัสดีเฮ็ดคลิปก็ให้มันปังเฮ็ดคลิปก็ให้มันดัง ผู้อยู่แนวหน้าก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็ให้สู้ๆครับ